อีกแล้วนะคะ สี่สิบแปดยูโร อุ้ยทำไมไม่ชัดอ่ะ บิลลี่ไม่ใช่โทรศัพท์ไอ้มันจะเสียแล้วเหรอ แหม นี่กากีนะคะ ลูกพลับ แอปเปิลกล้วย น้อยหน่าฝรั่ง ตอนนี้หมูมัน หมูมันติดติดตาฝรั่งเศสแล้ว เนี่ย ซาดีน อกไก่นะคะ ไข่ ชีสบิลลี่ อันนี้ไว้แคะดูหนัง นี่อีกห้างหนึ่งนะคะ คือไม่ได้ไปไหนก็ซื้อของกิน กักตัวอยู่ในบ้าน อันนี้แหละยี่สิบเจ็ดยูโรนะคะ วันนี้ของเรานะจ๊ะ